สวัสดีครับ Mathdelivery ครับ หลังจากวันนี้เป็นปฐมฤกษ์นะครับ วันนี้เป็นวันเปิดเทอมวันแรกของนักเรียนนะครับ ทุกระดับชั้นนะครับ เป็นวันเปิดเทอมวันแรกก็เลยตั้งใจจะมา ทำบันทึกวิดีโอการสอน นะครับ ก็ไล่ไปเลยครับ ตั้งแต่ม.4 ไปเลย เน้นที่ม.ปลายนะครับ เน้นม.ปลาย น้องๆม.ต้นหรือม.อ่านอื่นๆก็ อดใจรอนะครับ อดใจรอทำให้พี่ม.ปลายก่อนนะครับ ลูกศิษย์ที่เรียนกำลังเรียนอยู่ม.4 ก็จะได้ใช้ประโยชน์ด้วยนะครับ อันนี้คือบันทึกพวกนี้คือเคยทำไว้แล้วแล้ว หายนะครับ หายตอนที่ memory เต็มแล้วก็ทำเองไม่เป็นอะไรมั่วไปหมดนะตอนนั้น หายก็ ไม่เป็นไรครับ ถือว่ามานั่งทบทวนความรู้ใหม่นะครับ แต่จะทำแบบสรุปจริงๆครับ สรุปแบบว่าเฮ้ย เด็กซิ่วเด็กอะไรก็มาดูได้นะครับ หรือเด็กที่กำลังเรียนอยู่ไม่มีพื้นก็รู้ได้ แต่ต้องบอกก่อนว่าม.ปลาย เพราะฉะนั้น นักเรียนที่ เรียนอยู่ม.ต้นกำลังจะขึ้นม.4 ตามได้สบายเลยนะครับ ส่วนม.ต้นก็พื้นฐานจริงๆ เรื่องจำนวนจริงก็เนี่ยจำนวนจริงจะเป็นจำนวนเรื่องที่ ต่อเนื่องและสำคัญที่สุดนะครับจำนวนจริงเนี่ยมันเป็นพื้นฐานจริงๆ เรื่องเซตเรื่องอะไรก็ยังไม่นี่ครับ เรื่องเซตก็เป็นเรื่องใหม่เป็นกลุ่มย่อยก็เป็นย่อยๆไปนะครับ ก็คือไม่มีอะไรเยอะแยะมากมายนะครับ เดี๋ยวก็จะทำให้เหมือนกัน แต่จะเอาเน้นเรื่องความสำคัญ ผมจะสอนตามความ สัมพันธ์ความต่อเนื่องของเนื้อหานะครับ พอจบจำนวนจริงเสร็จปุ๊บจะไป ความสัมพันธ์และฟังก์ชัน พอความสัมพันธ์และฟังก์ชันไปปุ๊บก็ไปเรื่องของเตรียมที่จะมุ่งเข้าสู่แคลคูลัส ผมจะวางแผนอย่างนี้ ผมจะทำคลิปหนึ่งประมาณ 15 หรือไม่เกิน 20 นาทีนะครับ เพื่อไม่ให้เบื่อนะครับ เด็กนักเรียนผู้ปกครองสามารถ ติดตามได้หรือบอกแนะนำได้แชร์ได้นะครับ ไม่ได้เป็นลิขสิทธิ์อะไรทั้งนั้นนะครับ เอาละเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ จำนวนจริงคืออะไรใช่ไหมหลายคนรู้นะครับ แต่จำนวนที่ใหญ่กว่าจำนวนจริงมีนะครับ มันชื่อว่าจำนวนเชิงซ้อน มันคือจำนวนเชิงซ้อนนะครับ เชิงซ้อนนะครับ ย่อๆนะครับจำนวนเชิงซ้อน ปัจจุบันนี้เขาใช้ตัว C ใหญ่นะครับ complex number นะครับ complex number โอเค complex number นะครับ ก็ไม่เป็นไร เรายังไม่ถึงมัน เราเรียนอยู่ม.5 นะครับ นั้นใหญ่สุดในโลกก็คือนี้ ต่อมา ในจำนวนปุ๊บ จำนวนจริงเนี่ย ตัวนี้ real number นะครับ เป็น subset ของจำนวนเชิงซ้อน แอบมีสอนเรื่องเซตนิดหนึ่งนะครับ เป็น subset คือเล็กกว่าจำนวนเชิงซ้อน ว่างั้นเหอะ จำนวนจริง แล้วในจำนวนจริงมันมีใครบ้างนะครับ จำนวนจริงประกอบด้วยจำนวนตกยะ และอตกยะนะครับ อตกยะก็ใช้ตัว Q นะครับ ตัว Q ถ้าไม่มีขีดข้างบนอย่างนี้ ไม่มีพรามอย่างนี้ ก็คือตะนะครับ เป็นตะนะครับ ย่อไว้นะครับ เป็นตะ อันนี้เป็นอะนะครับ คำถามตะอะเนี่ยเด็กม.2 ก็เริ่มรู้แล้วแต่ก็เริ่มงงกันทุกปีนะครับ ตะกยะคือแปลง่ายๆนะครับเขียนเป็นเศษส่วนได้ นี่จำนวนตะกยะเขียนเป็นเศษส่วนได้ โดยที่ b ต้องไม่เป็น0ในทุกกรณีใช่ไหมครับเศษส่วนเนี่ยเริ่มตั้งแต่ตรงนี้ส่วนไม่เท่ากับ0เนี่ยสำคัญนะครับส่วนไม่เท่ากับ0แล้วโอ้แล้วเขียนเป็นเศษส่วนได้ก็ ในโลกนี้มันเขียนได้หมดครับเขียนเป็นเศษส่วนมันเขียนได้หมดนะครับเพียงแต่ว่าเมื่อเราหาร A เป็นตัวตั้ง B เป็นตัวหารนะครับเมื่อเราหาร A ด้วย B แล้วปรากฏว่าผลลัพธ์ออกมาเป็น ทศนิยม นี่คีย์สำคัญอยู่ตรงนี้ครับ เป็นทศนิยมแสดงว่าอะก็ต้องตรงข้ามกับตะใช่ไหมครับก็ต้องแปลว่าเป็นทศนิยมอะไรทศนิยมซ้ำ นะครับซ้ำได้ 0.3 0 0 0 0 0 0 0 นี่ซ้ำนะครับ 0.5 0 0 0 ซ้ำนะครับหลายคนเอ๊ะ 0.5 ซ้ำไหมครับซ้ำครับมีซ้ำศูนย์ครับ ซ้ำศูนย์แต่ศูนย์เขาไม่เขียนโอเคเราเป็นที่เข้าใจกันอ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เองซ้ำได้นะครับ ไอ้นี่ก็ต้องอะก็ต้องเป็นทศนิยม ทศนิยมไม่ซ้ำนะครับเขียนด้วยลายมือแบบยังไงก็สอนยังไง <laughs> ก็เขียนอย่างนั้นลายมืออาจจะ ไม่ดีเท่าไหร่นะครับแต่ ก็คิดว่า พออยู่ไปคุ้นเคยกับลายมือก็จะอ่านออกเองครับหลายคนบอกว่าโอ้ลายมือครูผมจำได้แล้ว <laughs> คุ้น <laughs> นะครับเป็นอย่างนี้ทศนิยมไม่ซ้ำอ้าวทีนี้ข้อระวังนะครับเรื่องของทศนิยมมีจุดอยู่จุดเดียวครับที่เจอแล้วปัญหาบ่อยๆคำถามนะครับ ไอ้22/7เนี่ย กับค่าพาย พอเราเจอค่าพายกับ22/7เราก็ นึกเสมอว่าเอ้ยมันคือค่าเดียวกัน จริงไหมครับ แต่มีแต่นะครับพายเนี่ย มันเป็นทศนิยมไม่ซ้ำแน่นอนค่าพายก็ประมาณ 3.142 อะไรหูเยอะแยะมากมายเคยมีคนในโลกนี้นะครับ หาพายเด็กพวกนั้นเขาก็ อยากวัดความจำเขาก็ไปท่องนะไปหาใน Google นะค่าพายมีทศนิยมเท่าไหร่ 3.14 ก็ท่อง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 กันไปเป็นวินาทีเป็นหลายนาทีก็ยังไม่เสร็จนะครับเพราะฉะนั้นสรุปว่าพายคือ อะตะกยะนะครับ พายนี่อยู่ฝั่งอะนะครับอยู่ฝั่งอะนะครับ พายอยู่ฝั่งอะปุ๊บไอ้นี่22/7เอ้ย22/7เป็นค่าประมาณของพายนะครับเป็นค่าประมาณของพายค่า1นะครับเพราะฉะนั้นเราถือว่า22/7เนี่ย เป็น ตะกยะเป็นตะนะครับ22/7อยู่ฝั่งตะนะครับให้ ป้องกันความสับสนเอาล่ะทีนี้ในเรื่องของตะกับอับก็ขอข้ามไปนะครับเพราะยังไม่มีอะไรมากนะครับส่วนเรื่องคุณสมบัติ ของจำนวนจริง เรื่องการแจกแจงการแบ่งกลุ่มการดึงตัวร่วมการสลับที่การคูณอะไรต่างๆนานาไอ้นั้นนักเรียนมีความรู้พื้นฐานมาแล้วครูก็ขอข้ามไปนะครับก็จะมาดูว่า เรื่องที่สำคัญของจำนวนจริงระดับม.ปลายก็คือเรื่องของพหุนาม พหุนาม พหุนามนะครับ เน้นพหุนามนะครับ พหุนามนะครับพหุนาม polynomial นะครับพหุนาม พหุนามพหุนามเนี่ยมันจะ ต้องหนึ่งเราต้องมีความรู้เรื่องอะไรครับ การคูณการหารการบวกข้ามนะครับ <laughs> คูณหารบวกข้ามแต่จะมาเน้นเรื่องของการหารนะครับ การหารพหุนามการหารพหุนามเนี่ยนะครับมันจะ เอามาสร้างปัญหาในการออกข้อสอบมาแต่งโจทย์นู่นนี่ให้เรานะครับการหารพหุนามนะครับเอาไปดูการหารพหุนามก็จะหมายถึงเรื่องอะไรครับให้ px เป็นพหุนาม ให้ px นะครับ px เท่ากับพหุนามนะครับ การหารก็คือตัวตั้งนะครับ px หารด้วย qx หารด้วย qx นะครับคูณกับผลลัพธ์ ผลลัพธ์ก็อาจจะเป็น ผลลัพธ์ แล้วก็บวกกับเศษ นะครับการหารก็หนึ่งเรามาตั้งหารเลย การตั้งหารนะครับ px คือพหุนาม ตัวหารคือนี้นะครับตรงนี้จะใช้บ่อยนะครับ ใช้บ่อยนะครับใช้บ่อย ใช้บ่อยนะครับ เพราะฉะนั้นเอาเรามาดูเรื่องของตัวอย่างของพหุนามเลย ที่เรามักจะเจอปัญหานะครับ มักจะเจอปัญหา เอาละ โจทย์กำหนดนะครับ ให้ px นะครับ เท่ากับ x กำลัง3บวก ax กำลัง2บวก bx บวก10นะครับ px หารด้วย p หารด้วย qx นะครับ หารด้วย qx ซึ่งมีหน้าตาว่า x กำลัง2บวกกับ9เหลือเศษ1เหลือเศษ1คำถามนะครับ คำถาม PA บวกกับ PB PA บวก PB นะครับเท่ากับอะไรเขาอยากรู้อย่างนี้ พอเรามาดูอย่างนี้เรามาใช้หลักตัวตั้งเท่ากับตัวหารคูณผลลัพธ์บวกเศษนะครับเราเอาตัวนี้มาช่วยเอาตัวนี้มาช่วยนะครับ ว่าจะทำยังไงเพราะฉะนั้นเราก็ใช้วิธีตั้งหารโดยตรงก็ได้นะครับหรือว่าจะ เรียงทางซ้ายทางขวาแล้วดึงตัวร่วมนู่นนี่แต่ข้อนี้ เราจะหา PA กับ PB ได้เราเริ่มตรงนี้ครับ เอ๊ะเราจะหา PA กับ PB ได้เราก็ต้องหาว่า A B เนี่ยเป็นอะไรได้เราถึงจะหาได้จริงไหมครับเอาล่ะทีนี้ ในเมื่อตัวตั้งเท่ากับตัวหารคูณผลลัพธ์บวกเศษเราก็มาลองหารตั้งหารแบบหารยาวเลยถือการทบทวนไปในตัวนะครับ จึ๊บเราลอกมาเลย x กำลัง3บวก ax กำลัง2บวก bx บวก10การหารแบบนี้มันก็จะมีข้อระวังเห็นไหมมันจะมีข้อระวังข้อระวังคืออะไรข้อระวังก็คือเลขยกกำลัง ของ x จะต้องเรียงจากมากไปน้อยเสมอ เราก็เช็คดู3 2 1 0ไอ้นี่มี x กำลัง0นะครับ อ๋อมันเรียงแล้วเราก็ไม่ต้องกังวลแต่ถ้ามันไม่เรียงให้เราเว้นว่างไว้ หรือบวก0นะครับเวลาไว้หารสังเคราะห์นี่มันจะนี่นะครับการหารนะครับมันสำคัญปุ๊บเอาเราก็เอาอันนี้มาตั้งเลยครับ PQ รู้แล้ว x กำลัง2บวก9เป็นการทวนนะครับเอาละทีนี้เรามาดูว่า x กำลัง2ไอ้นี่ต้องการ x กำลัง3แปลว่าผลลัพธ์ต้องเอาอะไรมาคูณครับ เอาเปลี่ยนสีได้ไหมเอาเปลี่ยนสี คูณด้วย x จริงไหมครับเอาเราคูณด้วย x อ๋อพอเราคูณเข้ามาปุ๊บ ก้อนนี้ก็จะกลายเป็น x กำลัง3แล้วเอา x เนี่ยไล่คูณลงมาอย่างนี้อ๋อก็ได้ 9x นะครับ 9x แต่ 9 กับ x มันอยู่ตรงนี้เห็นไหม เนี่ยเราก็ต้องป้องกันความผิดพลาดตรงนี้ก็ต้องบวก0ใช่ไหมครับ นี่ จากนั้นเราทำไงครับ จับลบกันปกติครับลบกันเหมือนเราหารนะครับปุ๊บ x กับ x อ้าวตัดกันชั่ว ชั่วชั่วลบกันได้0จึ๊บ ทีนี้ อันนี้ได้ ax กำลัง2นะได้ ax ยกกำลัง2แบบนี้ ปุ๊บโอ้ บวกกลับมาปุ๊บก็ได้ b b ลบกับ9นะครับ แล้วก็ดึง x ออกแบบนี้ทีเดียวเลยนะครับแล้วเจ้า10นี้ก็ดึงลงมาจึ๊บ โอเคไหม จากนั้น อันนี้เป็น0นะครับเอาละทีนี้เราต้องการอะไรอีกครับ เราต้องการ a x กำลัง2 x กำลัง2มีแล้วแสดงว่า ผลลัพธ์ก็คือต้องคูณด้วย บวกกับ a ใช่ไหมครับ เนี่ยพอเรา a คูณกับ x กำลัง2อ๋อได้ a x กำลัง2 a คูณ9ก็ได้ 9a 9a ก็ต้องเว้นว่างตรงนี้ เอา 9a มาวางตรงนี้ นี่ เราได้ปุ๊บลบกันชั่วชั่วเอา b ลบ9ไอ้ตรงนี้เป็นบวกเลข0ลบออกมาก็ยังได้ตัวเดิม b ลบ9 x แล้วก็ไอ้นี้ก็ได้ บวกกับ10ลบกับ 9a โอเคไหมครับ10ลบ 9a ตรงนี้แหละครับสำคัญละ ตรงนี้สำคัญละตืด ตืดนี่ ตรงนี้สำคัญยังไงเขาบอกว่าเหลือเศษอะไรครับ เหลือเศษหนึ่งอ๋อเรารู้แล้ว เรารู้แล้วเรารู้แล้ว รู้ว่าไงครับ รู้ว่า10ลบ 9a เนี่ย มีค่าเป็นอะไร อ้าว10ลบ 9a เอาเรามาเทียบจึ๊บ เราก็มาดูเลยเราได้ตรงนี้นะครับเราตอนนี้เราติดอยู่ตรงนี้เราก็เอาตรงนี้เลยครับมาคิด เอาตรงนี้มาคิดนะครับ เอาละทีนี้ เราก็จะได้ว่า b ลบ9คูณกับ x แล้วก็บวก10ลบกับ 9a โจทย์กำหนดว่าเหลือเศษ1เรารู้เลยว่าเหลือเศษ1เพราะเศษ1เศษ1เศษ1ปุ๊บทีนี้ ผลลัพธ์เราได้แล้วใช่ไหมครับ เราได้ผลลัพธ์ก็คือ เราได้ผลลัพธ์มาแล้วปุ๊บเราได้เศษ1ปุ๊บไอ้ก้อนนี้มันต้องมีตัวที่คูณกับ x อยู่ใช่ไหมครับถ้าเราเทียบนะ ถ้าเราเทียบตรงนี้ พอเราแยกตรงนี้ qx เรารู้ใช่ไหมเอา qx เอา ปุ๊บ เอาเดี๋ยวลบตรงนี้ออกก่อนนะครับลบออกก่อนเพราะฉะนั้นตอนนี้เราได้ px px เรารู้ px เรารู้ px ก็คือ x กำลัง3บวก ax กำลัง2บวก bx บวก10นะครับ ฝั่งนี้ qx รู้ละ qx ก็โจทย์ลอกมาเลย x กำลัง2บวก9ปุ๊บผลลัพธ์รู้ละ สีแดง ก็คือ x ลบ x บวก a x บวก a แล้วก็เศษ1โอเคไหมครับ โอเค เพราะฉะนั้นเอาทีนี้เมื่อกี้เราได้ตรงนี้ใช่ไหมครับ เราได้ก้อนนี้ เราได้ก้อนนี้ก้อนสีฟ้านี่ เดี๋ยวจะทำอะไรให้ดูนะ เราได้ก้อนนี้มา เราได้ก้อนนี้มาเราได้ก้อนสีฟ้า เราได้ก้อนสีฟ้ามาแล้วนะครับแสดงว่าก้อนสีฟ้า ไอ้นี่คูณไปคูณมามันก็ได้นี้ปุ๊บก้อนสีฟ้ามันก็คือตัวแปรที่มี x ใช่ไหมครับ ตัวแปรที่มี x อยู่ ตัวแปรที่มี x ถ้าเราแยกฝั่งนี้เราก็ทำการแยก ดึงตรงนี้วงเล็บมาปุ๊บ x กำลังสองดึงออกมาครับ เหลือ x บวกกับ a ปุ๊บ bx เอาบวก bx เอ้ยก็ต้องเป็น b x x บวก a b แล้วก็ x บวก a เท่ากับ0ตรงนี้9ลบ bx อ๋อต้องเป็น9ลบ bx โทษทีครับ แล้วก็9ลบกับ bx นะครับ9ลบ bx นะครับ9ลบ bx แล้วก็บวกกับ10ลบ 9a เท่ากับฝั่งนี้ x กำลัง2บวก9คูณกับ x บวก a บวก1ทีนี้เราก็มาเทียบครับ นี่ ก็คือก้อนนี้10ลบ9ก็คือ1เราก็มาหาค่า a ก่อนก็ได้ครับเพื่อให้ดูง่ายเราก็จะได้ว่า10ลบ9 9a นะครับ10ลบ 9a เท่ากับ1 10ลบ 9a เท่ากับ1เราก็ย้ายมา a อยู่ฝั่งนี้1ย้ายไปหา10ครับเหลือ9แสดงว่า a ของเรามีค่าเท่ากับ1โอเคไหมครับพอได้ a เป็น1ปุ๊บเราก็มาหาค่า b a b เป็นอะไรเนาะ ในเมื่อเราเทียบดูตรงนี้ครับ9ลบ bx 9ลบ bx แสดงว่า9ลบ bx เนี่ยเอาเฉพาะคิดตรงนี้นะครับ คิดตรงนี้9ลบ bx มันก็ต้องเป็น0ใช่ไหมครับ ต้องเป็น0ค่าของมันเพราะว่ามันบวกเข้าไปมันถึงจะได้เศษ1เท่ากัน มันถึงจะได้เศษอย่างนี้ นั่นแปลว่า ไอ้9ลบ bx เนี่ยจะต้องเท่ากับ0นะเพราะฉะนั้นเราจะได้9ลบกับ b เนี่ย มีค่าเท่ากับ0นะครับพจน์ที่มี x กำลัง1นะครับพจน์ที่มี x กำลัง1เพราะฉะนั้นเรารู้แล้ว อ๋อ b ก็เลยเท่ากับ9โอเคไหมครับพอเราได้ b เป็น9อย่างนี้ a ก็เป็น1นะครับคำถามเราก็ไปตอบคำถามเลยเราก็ไป ใส่เข้าไปเลยเอาเพราะฉะนั้นเราได้ px ของเรา px a เป็นเลข1นะครับ ขอมาใส่ตรงนี้ a เป็นเลข1 b เป็นเลข9เอาล่ะคราวนี้เราก็มาหา p1 นะครับหา p1 ปึ๊บ p1 เท่ากับอะไรก็1กำลัง3นะครับ a เป็น1บวกกับ1กำลัง2นะครับบวกกับ9คูณ1แล้วก็บวกกับ10แล้วก็หาค่าครับ อันนี้ก็ได้1บวก1บวก9บวก10คำตอบคือ21 P1 เป็น21ต่อไปเขาอยากรู้อะไร PB B เป็น 9 โอ้อันนี้เยอะหน่อย P 9นะครับ ก็ 9กำลัง 3บวก 9กำลัง 2บวก 9คูณ9แล้วก็บวกกับ 10เราก็ไปไล่เลขครับ 9กำลัง 3ได้ 729บวก 9กำลัง 2 81บวก 81แล้วก็บวก 10บวก 10นะครับเอาก็หาค่าออกมาเพราะฉะนั้นได้901เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้ PA บวก PB เท่ากับ901บวกกับ901บวกกับ21ก็ได้922นะครับ922ไอ้นี้ วันนี้มา แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวมันจะ ไม่น่าติดตาม <laughs> นะครับจริงๆสอนเป็นชั่วโมงก็ได้นะครับเอาเราก็ได้อย่างนี้ประมาณนี้วันนี้ก็สรุปง่ายๆว่า จำนวนตะจำนวนอะคืออะไรนะครับและที่เน้นสำคัญเรื่องของพหุนาม พหุนามที่จะมาเน้นก็คือเรื่องของการ หารพหุนามนะครับซึ่งในพหุนามเราต้องรู้อะไรรู้การแยกตัวประกอบแยกตัวประกอบหารสังเคราะห์นี่ หารสังเคราะห์ทฤษฎีบทเศษเหลือ นี่พวกนี้เอามาใช้นะครับวันนี้ก็เอาแค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับฝากติดตามด้วยนะครับ